วันนี้มาดู วิธีทำเมนูหมูผัดซอสนะครับทำยังไงให้อร่อยได้มาตรฐาน Ohm Cuisine นะ ก่อนอื่นมาดูส่วนประกอบก่อนว่าของที่ต้องใช้เพิ่มเติมนอกจากตัวหมูผัดซอสของเรามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะ แล้วก็ ผักตกแต่งนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ ที่ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะ เราอาจจะใช้ผักชนิดอื่นก็ได้นะครับ ที่รู้สึกว่ากินเข้ากันหรือว่าเราหาได้ อย่างเช่น ผักกวางตุ้งฮ่องเต้น้อยหรืออะไรพวกนี้นะครับ ลองดูครับ แล้วก็มาดูวิธีทำกัน เริ่มแรกครับเหมือนเดิมครับเอาออกมาจากช่องแช่แข็งนะครับ ใส่ภาชนะแก้วนะครับ โอเค เข้าเวฟ2 นาทีนะครับ ครั้งแรก นะครับ เวฟ2 นาที รอบแรก2 นาทีนะครับ เวฟครั้งแรกนะครับ มันจะยังแข็งๆอยู่แบบนี้เนาะ เราต้องมา คลี่กระจายมันนะครับ ช่วยมัน ไม่งั้นมันจะแข็งอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็คนมานิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าเวฟต่ออีก2 นาทีนะครับ เทคนิคลวกผักเล็กๆนะครับ ก็คือเราจะใส่เกลือลงไปในนี้ แล้วก็น้ำมันนิดนึงนะฮะ ใส่เกลือเพื่อให้สีเขียวสด ใส่น้ำมันเพื่อให้ผักมันแวววาว นะ นี่คะน้าฮ่องกงครับ ก็ลวกสักประมาณ1 นาทีไม่เกิน อันนี้1 นาทีแล้วนะครับ เห็นไหมสีมันจะเขียวสดแล้วก็ มีความเงา เราจะน่ากินมากขึ้น ครบ2 นาทีแล้วนะครับ โหเดือดปุดๆเลย อันนี้2 รอบเรียบร้อยนะครับ โอเคมาลงจานกัน เราลงน้ำก่อนบางส่วนเนาะแล้วเดี๋ยวจะเอาหมูวางข้างบน อย่าลืมเหลือพื้นที่ไว้สำหรับผักลวกของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเติมผักนิดนึงเพิ่มสีเขียวหน่อย อย่างที่บอกนะครับว่าผักลวกเนี่ยครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเนอะว่ารู้สึกว่ากินกับอะไรแล้วเข้าเนอะ แต่ลองดูสีผักที่มันตัดกับอาหารของเรา เป็นเทคนิคทำให้อาหารมันสวยออกมาโดยที่ไม่ต้องมีใส่อะไรหลายอย่างนะครับ เรียบร้อยครับ